ถ่ายวิดีโออีกแล้วนะครับ
ชิม
อันนี้เป็นอาหารที่ท่าเรือที่เราสั่งกันกินเมื่อกี้นี้ นะครับ
เออ
อันนี้จะเป็น
เคยกินด้วยนะแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน
มาม่าแกงกะหรี่นะครับ ใส่ไก่ใส่ไข่ให้
เรียกว่าอะไรวะเนี่ยแหละจายา
เออ จายา ยี่ห้อจายา
เออนะฮะ
ที่มีขายในไทยอะเนอะ
ใช่
ก็ บะหมี่เขาผัดเสร็จแล้ว แล้วเขาก็สับไก่ทอด
กล่องละห้าบาท
โปะลงไปนะฮะ
กูไปกินที่ไหนวะ
หน้าตาท่าทางจะเผ็ดเลย
อร่อยมาทิพย์
อันนี้ก็ท่าทางจะอร่อยเลยทีเดียว
จายา
จานละเท่าไหร่ครับ หกเหรียญ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
ก็มีที่บ้านกูก็ต้มเองกินเอง
ทำไมมิสเตอร์โตมี่
นะครับ
ก็ขี้เกียจก็เลยกินที่นี่
อ๋อ ฮะ ปาดเหงื่อเลยทีเดียวจานละหกเหรียญ กับไอ้ที่เมื่อวานเรากินมีไข่ดาวด้วยนี่เมื่อวานสี่เหรียญห้าสิบ สี่สิบห้าบาท อันนี้หกสิบบาท
ลองชิมก่อน
มีไก่อยู่ข้างล่างนะ
ไก่เยอะกว่าด้วย
ใช่ใช่ไก่เยอะกว่า โอเค รสชาติเป็นไงครับอลิฟครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก มามาก อร่อยมาก
นี่คือความคิดเห็นของอาจารย์
อาจารย์ตายหาแล้ว
<laughs> ครับโอเคครับระเด่นครับ
เหนื่อยแล้ว
ก็ผมก็จะขอทาน ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวผมขึ้นเรือเสร็จแล้ว ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆเรือให้ดูครับผม